คู่จิ้นสุดฮอต จูเนียร์-ฟลุ๊คจ์ ส่งต่อโมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟล กับซอฟเฟล ปลุกกระแสคนรุ่นใหม่ป้องกันภัยจากไข้เลือดออก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่กลุ่มบริษัท เอเนซีส กรุ๊ป และบริษัท ซี พี คอนซูเมอร์โพรดักส์ จำกัด ในฐานะผู้ผลิตและจำหน่ายสเปรย์และโลชั่นทากันยุง ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยมายาวนาน ได้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมรับผิดชอบสังคม โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันการแพร่ระบาดของยุงลายและโรคไข้เลือดออกอย่างเข้มข้น ซึ่งโรคไข้เลือดออก ภัยเงียบที่คร่าชีวิตบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกปี ด้วยเหตุนี้ซอฟเฟลจึงไม่หยุดนิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกัน ลดการสูญเสีย โดยที่ผ่านมาซอฟเฟลมีโอกาสได้เข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมและการรณรงค์ต่างๆ ทั้งของหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะวันนี้ก็สนุกมากนะคะ คือเราก็ซอฟเฟลนะคะก็ชวน แฟนเพจแล้วก็ชวนน้องๆสองคนนะคะมาร่วมเป็นกระบอกเสียงที่จะช่วยส่งผ่านให้รณรงค์เรื่องโรคจากยุงลายนะคะ ซึ่งก็คือโรคไข้เลือดออก แล้วเราก็มีการ ชวนนอกเหนือจากแฟนเพจก็ยังมี ผู้บริหารนะคะของทีมขายแล้วก็จะมีลูกค้าต่างๆที่มาร่วมกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะอ่าน้องฟลุ๊คน้องจูเนียร์ยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับซอฟเฟลอะค่ะ
เออกับฝีมือการวาดรูปของเรา
ครับผม <laughs> ก็ก็ยินดีสนุกมากครับสนุกมากรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆนะเออเหมือนได้รับความรู้ด้วยเอาจริงๆคือได้รับความรู้ด้วยว่าแบบ เออมีคนป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยเพิ่มขึ้นสามเท่าจากเดิม ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้ตระหนักรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ก็หลังจากนี้ก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษเหมือนกันครับผมแล้วก็ ในงานสนุกมากสนุกมากมีวาดรูปด้วยครับผม
ผมก็สนุกมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกระบอกเสียงของ เอ่อโลกโลกนี้เพราะว่ามันอันตราย ซึ่งทุกคนก็ควรจะระวังตัวเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย แล้วก็แบบยุงเยอะด้วย
อืม
ยิ่งโดนกัดตอนกลางวันเนี้ย
ใช่
มันยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนาะพอเป็นไข้มันเรื่องถึงชีวิตเลยนะถึงชีวิตเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่
อืม อย่างกิจกรรมของซอฟเฟลของต่อจากนี้มีอะไรบ้างครับเพราะครั้งที่แล้วก็เป็นจันทร์จิตนี้ก็เป็นจริง
ค่ะ ครึ่งปีหลังนะคะ เราก็จะมีการไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศนะคะเราก็จะไปตามโรงเรียนด้วย ซึ่งเราจะมีการเอาสินค้าตัวอย่างนะคะ ไปให้ทดลองใช้กัน แล้วก็ไปให้ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออก แล้วก็ให้วิธีว่าการป้องกันเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ซึ่งอันนี้เราพยายามตั้งใจจะเจาะกลุ่มที่เป็นนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะเลย ซึ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาสามารถเอ่อเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆ เพื่อเขาจะได้รู้จักป้องกันตัวเองอะค่ะไปจนโต
อืมจริงๆอย่างผลิตภัณฑ์หลายคนบอกพัฒนาฉีดได้ง่ายเพราะว่ากลิ่นเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นตรงนี้แนะนำการใช้ยังไงบ้าง
คือจะแนะนำสินค้านิดนึงนะคะซอฟเฟลเรามีทั้งแบบสเปรย์และโลชั่น คือแบบสเปรย์ก็ใช้ง่ายดี คือเหมือนกับสามารถฉีดบนร่างกายได้เลย ซึ่งไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะ แบบโลชั่นก็เช่นกัน หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ยใช้โลชั่นแล้วผิวจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคือปลอดภัยอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย ซึ่งก็ปกป้องได้ยาวนานถึงเจ็ดชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
อืม ฝากสุดท้ายฝากซอฟเฟลครับ
ฝากซอฟเฟลนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้บริโภคนะคะ ก็ถ้าใส่ใจดูแลตัวเองอยากจะให้ทุกทุกคนอะมีสุขภาพดีนะคะแล้วก็ไม่เป็นโรคอะไรเลย คือจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาออกไปไหนไม่ว่าจะอยู่ในบ้านบางทีเราอยู่ในบ้านก็มียุงเหมือนกัน แล้วก็ทาหรือว่าฉีดซอฟเฟลป้องกันไว้เลยในในทุกกิจกรรมทุกๆวันก็ดีที่สุดค่ะ